ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับคลิปนี้จะมาอัพค่าพลังนะครับผม Diogo Jota นะเพิ่งเปิดได้เลยโจต้ากองหน้านะครับผมโกเมสกองหลังนะโซบอสไลกลางรุก แหม ก็เจียมๆอยู่นะ เจียมๆอยู่นะมา Diogo Jota ในคลิปนี้นะครับผม 99ไหมไม่รู้ไปดูปึ๊บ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 โอ้ โอ้ก็ใช้เยอะพอสมควรนะ โอเค มา เรียบร้อย Diogo Jota ตามสูตรนะครับผม ตามสูตรค่าพลังตอนนี้เนี่ยถ้าเด่นๆที่ขึ้นสีเขียวก็จะมี speed ต้นนะ ที่ขึ้นสีเขียวนะครับผม โอเคแต่ครองบอลก็ถือว่าโอเคนะจบสกอร์8เน้นยิงด้วยเนี่ย มันกองหน้านะโจต้าเวอร์ชันนี้เวอร์ชันอื่นกองหน้าปะวะไม่รู้เหมือนกันนะ จบสกอร์ใส่ไป8กับ85ถือว่าโอเคเลยนะ85นะเลี้ยงบอล4น้อยจัง เลี้ยงบอล4อุ้ยมันก็ขึ้น80นะ80บวกๆนะเด็ก12ว่ะ เด็ก12 speed ต้นต้องมาแล้วถ้า12เนี่ย นะ speed ต้นต้องมา92นะครับผมจิตจ้าดอยู่นะอุ้ย ถ้ากองหน้า speed ดีๆอย่างงี้โอ้โหวัดเจ็บอยู่นะกระชากหลุดยิง แค่คิดก็มันแล้ว โลเวอร์8นะครับผม โลเวอร์8แต่ความเร็วก็ไม่ได้เยอะแต่ speed ต้นดีนะ speed อุ้ย balance ก็ดีนะครับผม stamina balance โอเคเลยเนี่ย โอเคเลยนะ ฮะ โอเคเลยนะครองบอลเกมรุก89เชี่ย หาช่องดีนะ แล้วก็มีโลเวอร์4โลเวอร์คือพวกลูกโหม่งก็ได้ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ใส่ผิดอัน โลเวอร์คือตัวนี้4โหม่ง82ยิง85มันโอเคเลยว่ะ overall ได้96นะเกมรุกก็ดีมากเลยนะเกมรุกครองบอล จบสกอร์ลูกโหม่ง นะฮะ ความเร็ว speed ต้น balance โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ต้องลองเล่นดูสำหรับ Diogo Jota นะยืนหน้าเป้าได้นะครับผมหาช่องยิงคม speed ต้น balance ดีนะ96 confirm ไป น่าจะขึ้น99อยู่นะ ครับผม99นะครับผมโอ้โห เจมๆนะฮะ Diogo Jota 99 นะฮะ สวยงามนะครับผมตามนี้เลย ตามนี้เลยนะฮะ สูตรก็เดี๋ยวนะ สูตรก็นี่เลยจับสกอร์8ครองบอล4 dex 12 rover 8 aerial 4 จบหมดพอดีนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับอัพค่าพลัง Diogo Jota นะฮะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.